ร่วมฉลองความสำเร็จครั้งสำคัญกับยันฮี เราสร้าง Health Supplement Hub ให้กับคนไทยมูลค่ากว่า 500 ล้านบาท ผ่านสินค้าคุณภาพที่ออกสู่ตลาดกว่าล้านชิ้น ยันฮีพร้อมก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านอาหารเสริม วิตามิน และสกินแคร์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างเต็มรูปแบบ จุดเริ่มต้นความสำเร็จที่เกิดจากเป้าหมายร่วมกันของบริษัท Evolution Skin และโรงพยาบาลยันฮี ที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิต ผู้คนด้วยการผลักดันวงการอาหารเสริมให้มีมาตรฐานสูงสุด ผนึกกำลังทั้งศักยภาพและความพร้อมในทุกด้าน ยันฮีคือโรงพยาบาลแห่งแรกและแห่งเดียวในไทย ที่มีโรงงานผลิตยาและเวชภัณฑ์หลากหลายของตัวเอง เชี่ยวชาญในการให้วิตามินในโรงพยาบาล มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์สุขภาพโดยตรง Evolution Skin ทำธุรกิจ online marketing ที่มีทีม partner คู่ค้าที่เก่งและเชี่ยวชาญในการขายสินค้าสุขภาพมากกว่า 10 ปี เรียกได้ว่าเป็นการจับมือกันครั้งสำคัญของโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง ด้านแก้ปัญหาสุขภาพให้กับคนไข้มากมาย และ Evolution Skin นักธุรกิจสุขภาพออนไลน์ ที่เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า เราเลือกทำในสิ่งที่ยากและท้าทาย เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ และความงามของคนไทย เราไม่เคยปล่อยผ่าน ไม่ผ่อนผันกับคำว่าคุณภาพ ตั้งแต่ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทุ่มเท คิดค้น วิจัย เลือกใช้สารสกัดเกรดแพทย์ ผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ทดสอบแล้วทดสอบอีก จนมั่นใจว่าเป็นไปตามมาตรฐานข้อกำหนดผลิตภัณฑ์ยันฮี 3 ประการ คือ มาตรฐาน ปลอดภัย ได้ผลลัพธ์ สินค้ายันฮีทุกชิ้น แสวงหาสุขภาพให้กับคนไทย วันนี้เรากล้าคิด กล้าทำ กล้าเปลี่ยนแปลง จนเกิดเป็นมาตรฐานในแบบฉบับของยันฮีที่วัดได้จริง วันนี้เราส่งมอบสินค้าดีๆ เพื่อดูแลชีวิตผู้คน และส่งมอบโอกาสดีๆ ให้ผู้คนอีกมากมาย ได้เริ่มต้นธุรกิจขายสินค้าสุขภาพของยันฮี ที่มีคุณภาพสูง จนทำให้มีทีม partner ที่มุ่งมั่น แข็งแกร่ง ขายจากความจริงใจ จนมีลูกค้าไว้วางใจกว่า 400,000 คน เราผ่านการทดสอบได้รับการยอมรับที่พิสูจน์แล้วกว่า 10 ปี และเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เพราะ Evolution Skin และโรงพยาบาลยันฮี เราทำธุรกิจเพื่อวันนี้ วันหน้า และอนาคต เราไม่มีวันลดขนาดเป้าหมาย เดินหน้าสู่ 1,000 ล้านในปีหน้า กับกองทัพอาหารเสริม วิตามิน สกินแคร์ เพื่อสุขภาพและความงามของคนไทย